แล้วหลังบูชานะ ไม่นานก็เปลี่ยนไป คือแบบไม่ทันตั้งตัวเลยอะมีลูกค้าเข้ามาเยอะขึ้นจริงๆ มันเป็นปาฏิหาริย์ที่เราก็แปลกใจนะ แต่อีกใจอะก็ศรัทธาบารมีครูบาวังอย่างมาก นี่ที่ร้านก็แถมสีผึ้งมาให้ด้วย ยิ่งบูชาคู่ม้าเศบนางกับสีผึ้งเนี่ยยิ่งแรง คือช่วยเรียกลูกค้าโดยเฉพาะเลย อาชีพแบบเรานะมีความจำเป็นมาก เอาอกเอาใจพูดอะไรลูกค้าก็ชอบ ได้งานแล้วก็ได้ทิปเยอะขึ้นอ่ะ บอกเลยนะส่วนตัวคือเชื่อมากๆพอเจอกับตัวเองมาแล้วใครไม่เคยลองเนี่ยก็ให้ลองฟังเรื่องที่เราจะเล่าให้ฟังเนี่ยแล้วก็ค่อยตัดสินใจเอาได้เลย ตอนนั้นนะ เราไม่ได้สุขสบายเท่าตอนนี้หรอกที่ร้านอะเงียบมากๆ เราเองอะทำอาชีพนวด แบบอโรมาผ่อนคลาย ไม่ค่อยมีลูกค้าเข้าร้านเลย และด้วยความที่เศรษฐกิจแบบเนี้ยไม่มีลูกค้า แทบจะไม่มีรายได้เข้ามานานหลายปีแล้วเป็นช่วงที่เราแย่มากๆ ถึงขั้นอยู่อย่างลำบากอะวันหนึ่งมีโอกาสได้คุยกับเพื่อนสนิท ที่ตอนนี้นะนางไปอยู่ออสเตรเลียและคุยไปคุยมานางก็ขอให้เราช่วยอย่างหนึ่งนางก็ขอให้เราไปสั่งของจากเพจหนึ่งให้หน่อย นั่นก็คือม้าเศบนาง ช่วยสั่งแล้วก็ส่งไปให้ที่ออสเตรเลียหน่อยเพราะนางกลัวสามีฝรั่งรู้ ช่วยซื้อและส่งไปให้หน่อยเราก็เลยช่วยเพื่อนทำให้ตามที่นางบอกนั่นแหละ แต่เรื่องแปลกๆก็เกิดขึ้น ตั้งแต่วันแรกที่เราได้สัมผัสเลย กับม้าเศบนางนี่นะ คืนนั้นเราได้ฝันแปลกๆ เราฝันเห็นยายแก่ๆคนนึงไม่ใส่เสื้อ คือเขาเอาหวยมาขายให้อ่ะ และยายแกเชียร์ขายเลย บอกให้เราหยิบเลข เก้าห้าหนึ่ง พอตื่นมานะก็ไม่ได้สนใจอะไร ไม่ได้ซื้อตามด้วยซ้ำ จนมาถึงวันหวยออกเพิ่งมารู้ ว่าในฝันที่เราได้มาตรงๆเลย เก้าห้าหนึ่ง เป็นเลขเดียวกันกับที่ยายให้เรามาเสียดายมาก ในใจนะก็เกิดความศรัทธาตั้งแต่นั้น หลังจากที่เราส่งของไปให้เพื่อนที่ต่างประเทศอ่ะ เราก็อยากลองมาบูชาเองบ้าง แล้วหลังบูชานะ ไม่นานก็เปลี่ยนไป คือแบบไม่ทันตั้งตัวเลยอ่ะ มีลูกค้าเข้ามาเยอะขึ้นจริง ๆ มันเป็นปาฏิหาริย์ที่เราก็แปลกใจนะ แต่อีกใจอ่ะก็ศรัทธาบารมีครูบาวังอย่างมาก นี่ที่ร้านก็แถมสีผึ้งมาให้ด้วย ยิ่งบูชาคู่ม้าเศบนางกับสีผึ้งเนี่ยยิ่งแรง คือช่วยเรียกลูกค้าโดยเฉพาะเลย อาชีพแบบเรานะมีความจำเป็นมาก เอาอกเอาใจพูดอะไรลูกค้าก็ชอบ ได้งานแล้วก็ได้ทิปเยอะขึ้นอ่ะ แล้วก็มีพวกฝรั่งนี่นะเข้ามาชอบ มาจีบทำให้รู้สึกดีอ่ะ มั่นใจขึ้นเยอะ จากแต่ก่อนแทบจะเป็นตัวเลือกสุดท้ายเลยอุ้ยแต่ตอนนี้นะ หลังบูชาม้าเศบนางเนี่ยทำให้ชีวิตเราดีขึ้นมากอ่ะ ทั้งเรื่องเสน่ห์แล้วก็เรื่องงาน แล้วก็เรื่องโชคลาภเข้ามา เชื่อไหมเคยถูกหวยสามงวดติดกันเลย พอเราไปเมาส์กับเพื่อน นางก็แอบมาสารภาพนะ ว่าที่ได้สามีได้ดิบได้ดี จนไปอยู่เมืองนอกได้เนี่ย ก็เพราะบูชาม้าเศบนางเนี่ยมาได้ประมาณสองปีแล้ว จริงๆก็แอบเคืองนางที่ไม่บอกใครนะ แต่คงกลัวคนว่างมงายแหละ ยังดีนะ ที่เราไปรู้ความลับของนาง ใครอยากได้ก็ลองไปทักหาเพจเขาเลยนะ เหมือนตอนนี้ก็ยังมีสีผึ้งแถม แล้วก็ยังมีกล่องกันเสื่อมให้อีก แบบขลังสุดๆอะแต่ก็ต้องระวังของเลียนแบบด้วยนะ ถ้าเพื่อนเราไม่แนะนำของเพจนี้ เราก็คงเจอของปลอมไปแล้ว